บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวให้พ่อปู่อีกจ้า แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนพิกัดขึ้นมาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ จะเฮ็ดข้าวผัดมันกุ้งจ้าพี่น้อง สูตรข้อยนี่ล่ะ อันดับแรกข้อยก็มาเฮ็ดมันกุ้งเลยจ้าพี่น้อง มันกุ้งนี่ได้จากหัวกุ้งที่ข้อยเอาไปปั่น แล้วข้อยเอามาเคี่ยวเองแบบนี้เลยจ้า จะได้น้ำมันแบบจุกๆแบบนี้เลย มีหัวอยู่หน่อยเดียวได้ส่ำนี้ล่ะ พอได้ผัดข้าวจ้าพี่น้อง พ่อปู่ลาวกินข้าวกินน้ำบ่ค่อยแซ่บ เพราะว่าแม่ย่าน่ะลาวเฮ็ดแต่เมนูเก่าๆเดิมๆซ้ำๆ แล้วคนป่วยน่ะมันเบื่อน่ะพี่น้อง กินกับข้าวน่ะมันก็บ่อยากเนาะ ข้อยก็เลยว่า เอา เดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูใหม่ๆ แต่ว่าเป็นอาหารไทย สลับปรับเปลี่ยนกันไปให้พ่อปู่ลาวกิน ลาวจะได้เจริญอาหาร ลาวสิได้กินยากินหยัง ลาวก็สิได้มีสุขภาพดีขึ้นนำจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำแน่ ร่างกายมันก็อ่อนก็แรงหั้นนะพี่น้อง อันดับแรกมื้อนี้ข้อยก็สิใส่หมูอันนี้ลงไปนำ ตอนแรกเอาไปเอามาข้อยก็หมักไว้แล้วมันหอมเป็นตาแซ่บ ข้อยก็เลยมาเฮ็ดหมูทอดกระเทียม เอาทอดลงไปใส่น้ำมันขลุกขลิกเลยจ้า ขั้นตอนนี้ข้อยจะบ่ใส่กระเทียมเนาะ ข้อยจะทอดให้ก่อน ให้หมูมันเกรียมๆจักหน่อย ข้อยค่อยจะเอากระเทียมลงไปทีหลังจ้าพี่น้อง เพราะว่ากระเทียมมันจะบ่ได้ไหม้ แล้วมันจะได้คงความหอม อันนี้ก็สูตรของข้อยเองเนาะ สูตรไผสูตรมัน ความแซ่บของไผของมันจ้า ข้อยก็ทอดไปแบบนี้เลย โคเลโคเลไป สีสันก็น่ากินแฮงจ้า พ่อปู่ลาวแบบอารมณ์แบบว่าแม่ย่าต้มแต่ไก่ เฮ็ดแต่ไก่ ต้มแต่ข้าวแบบจืดๆให้ลาวกิน ลาวก็บ่อยากเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งว่าพ่อปู่ลาวสิกินแซ่บบ่ ก็ประมาณนี้เลยจ้า ข้อยเฮ็ดข้าวผัดแล้วก็ทอดหมูกระเทียมให้เพิ่น ผัวก็กิน กินได้เบิดเฮือนนั่นล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ ข้อยยากแฮง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ยากหลายจ้าพี่น้อง ทั้งดูแลคนป่วย เบิ่งงานเจ้าของขายของ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ได้เบิ่งกันไปแล้ว ข้อยก็ทำหน้าที่ของข้อยเต็มที่ล่ะ ในฐานะเมีย ในฐานะลูกสะใภ้ ข้อยก็เฮ็ดได้เต็มที่ทุกอย่างแล้ว เมื่อยก็อดเอาจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ซ่อยๆกันไปก่อน พ่อปู่แม่ย่าลาวก็บ่มีไผ คันบ่เบิ่งบ่แยงก็มาอยู่นำเพิ่น อยู่ร่วมเพิ่นแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิใจจืดใจดำแหน่ก็บ่ได้ เฮาก็ต้องเบิ่งไป มีคนบอกว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่ไปนู่นไปนี่ไปนั่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้าคือบ่เฮ็ดอิหยัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าบ่ได้ติดตามชีวิตเฮาอีหลี แม้แต่เพื่อนกันบางคนเขาก็ยังบ่รู้ว่าข้อยเฮ็ดอิหยังอยู่ เขาก็คิดแต่ว่าข้อยอยู่ซื่อๆ ว่างงาน บ่ทำมาหาแดกอิหยัง อยู่แต่เฮือนซื่อๆหั้นนะพี่น้อง สิเอาเงินมาแต่ไส ข้อยก็บ่ได้อยู่ซื่อๆจ้าพี่น้อง ข้อยเฮ็ดงาน เฮ็ดคลิปนี่ก็คืองานเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดกับคงกับข้าว อยู่บ้านอยู่เฮือน ขายคงขายของนี่ก็เป็นงานเบิดละจ้า ขนาดบ่ได้ไปเฮ็ดงานข้างนอก ข้อยยังขนาดนี้จ้าพี่น้อง ใช้คำว่าเมื่อยน่ะเปลืองแฮง วุ่นวาย เมื่อย บ่รู้สิใช้คำ อันเมื่อยคำว่าจักอันไหนเปลืองแฮงจ้าพี่น้อง นี่ล่ะมาเบิ่งเอา ข้อยก็อยากให้มาเบิ่งว่าข้อยน่ะเมื่อยส่ำใด บางคนก็บ่เข้าใจ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง ข้อยก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด พยายามหาของมาขาย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้า ช่วงนี้ก็เป็นรับสินค้าพรีออเดอร์ก่อนส่งทางไทย ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดก็สั่งได้เด้อจ้าพี่น้อง ข้อยส่งให้ รอของ 20 มื้อ ส่งทางไทย อยากได้แบบใดก็ทักมาได้เลย เอาทุกอย่างนั่นล่ะจ้าที่เป็นเงินเป็นทอง 5 บาท 10 บาทก็เฮ็ด ส่วนผู้ใดที่รอยอดรอหยังก็รอก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กำลังเคลียร์ให้ ตอนนี้ก็รออีกนิดนึงจ้า อย่าเพิ่งฮ้ายเพิ่งด่า ส่วนผู้ใดบ่ทันได้ได้ของสั่งอยู่ทางไทยก็รอได้เด้อจ้าพี่น้องคะ ตอนนี้ของเดินทางใกล้จะถึงแล้ว รับรองว่าได้รับของทุกบ้านจ้า น้ำยาทำความสะอาด หรือว่าจะเป็นสินค้าอย่างอื่นจ้าพี่น้อง รอรับได้เลย มาเบิ่งข้าวผัดของเฮา ข้อยก็เฮ็ดไปประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ตามสูตรพี่บ้าพี่บอของข้อยล่ะ แต่มันก็แซ่บอยู่เด้ รสชาติน่ะแซ่บอยู่ หน้าตาน่ะบ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง เอาที่รสชาติสำคัญกว่า ข้อยสิบ่เฮ็ดเค็มจ้าพี่น้อง เพราะว่าพ่อปู่น่ะลาวกินเค็มบ่ได้ ข้อยก็สิเฮ็ดจืดๆไป ข้อยอยากกินเค็มกินหยังก็จั่งมาเติมเอาทีหลังหั้นนะจ้า หน้าตาข้าวผัดของเฮาก็แบบนี้ล่ะ เฮ็ดแล้วๆ ข้อยก็เอาลงไปส่งเพิ่น พ่อปู่กับแม่ย่าน่ะ ได้กินข้าวผัด ได้กินฝีมือลูกใภ้ก็เจริญอาหาร กินข้าวแซ่บแฮง ช่วงนี้ก็ข้อยก็เฮ็ดกับคงกับข้าวให้เพิ่นกิน เพราะว่าข้อยเบิ่งพ่อปู่แล้วนะ ลาวกินหยังบ่ได้เลย ลาวก็สิกินแต่ขนมปังจั่งซี้ มันก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะจ้าพี่น้อง ข้อยจะเฮ็ดกับคงกับข้าวให้ลาว โอ้ย ทรพีก็ได้ เอา ตักลงไปให้เพิ่นจานหนึ่ง จานหนึ่งเพิ่นกินกันสองคนก็กินบ่เบิดดอก พ่อปู่ข้อยลาวกินบ่ได้หลาย ค่อยๆกินหั้นนะจ้าพี่น้อง แต่กินดูๆเอา เพราะว่าอันกระเพาะยังรับบ่ได้หลายหั้นนะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นจานของพ่อปู่กับแม่ย่าที่ข้อยตักไปให้เพิ่น แล้วข้อยก็สิเอาหมูที่ทอดวางข้างๆไปให้เพิ่นแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง นี่ล่ะเมนูของเฮามื้อนี้ กุ้งกับปลาหมึกบ่หลาย เพราะว่ามีอยู่หน่อยเดียวจ้าพี่น้อง เอาไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งแล้วมันเหลืออยู่หน่อยเดียว ข้อยก็ไปขนในตู้เย็นมา มีอันใดก็ใส่ไปก่อนจ้าช่วงนี้ เพราะว่านั่นล่ะ เพราะว่าในบ้านข้อยน่ะบ่ค่อยได้ซื้อหยังมาไว้ ส่วนมากไปกินกับข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ อันซื้อมาไว้ถ้าตำบักหุ่งพวกนี้ อันนี้ก็เอาลงไปให้เลย แม่ย่าก็จัดให้พ่อปู่เลยจ้า ย่างลงมาแม่ย่าข้อยก็เตรียมของเตรียมหยังเพื่อที่จะไปให้พ่อปู่ พ่อปู่ลาวก็โอ้ยดีใจแฮง หอมหอมหอมว่าซั่น กินหลายๆเด้อแม่ ข้อยว่าจั่งซี้ อย่าให้พ่อมึงกินก่อน ป้อนพ่อมึงก่อน เดี๋ยวค่อยมากินทีหลัง ว่าซั่นว่า สูกินแล้วบ่ บ่ ข้อยบ่ทันได้กินดอกแม่ แต่ว่าเดี๋ยวข้อยไปกิน บ่ยาก บ่ยาก ให้หมู่เจ้าพากันกินเลย ลาวก็ตักไปให้ผัวลาวเลยจ้า เอากรรไกรมาหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพราะว่าพ่อปู่ลาวเคี้ยวอันนี้บ่ได้ ต้องเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆให้ลาว นี่ล่ะจ้า แม่ย่าข้อย ลาวก็ทำหน้าที่ป้อนผัวลาวไปเลยจ้า มื้อนี้กะ โอ้ย พี่น้อง นี่แหล้วไทเจ้าเมืองเป็นตาอีโตนบ่ซั้น พ่อปู่กับแม่ย่าข้อยก็ดูแลกันไปแบบนี้ล่ะ เอา มื้อนี้ทรงกินหลายอยู่เด้ล่ะ เป็นตาแซ่บ เอา กุ้งแหม เอา กินไป บัดทีนี้แม่ย่าข้อยซิมไปนำ เอา จัดโต๊ะจัดหยังแล้ว ลาวบอกว่าขาดกิมจิ ขาดกิมจิว่าซั่น เดี๋ยวเอากิมจิไปให้พ่อมึงก่อน อันนี้ก็เป็นผักที่ลาวเฮ็ดมื้อนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็มีแต่เขาเจ้านั่นล่ะกิน หมู่ข้อยก็บ่มักกินหั้นนะ นี่ล่ะเฮ็ดแล้วก็เอาไปให้พ่อปู่กินประมาณนี้เลย ก็เสร็จภารกิจของข้อยในการหาข้าวหาน้ำให้พ่อปู่แล้วจ้า เบิ่งติล่ะสภาพขาเพิ่น มากินข้าวกินน้ำ ขอบคุณสุผู้สุคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันต่อไปแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูมาเฮ็ดคลิปต่อ คลิปหน้าจ้า สิกินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นแซ่บๆ สู่กินจ้า มื้อนี้ขอตัวกินข้าวก่อน หิวข้าวแฮงจ้าพี่น้อง ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ข้าวหากะตกท้องจ้า ไปแล้วจ้า